มีคุณผู้ชมสอบถามนะครับว่า มีที่ดินซึ่งเป็นที่นานะครับใช้ในการปลูกข้าวทำนาเนี่ยนะครับ เสียภาษีหรือไม่อย่างไร ในเรื่องนี้นะครับตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เขากำหนดในเรื่องของที่ดินที่เราทำนาเนี่ยนะครับเป็นที่ดินที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมนั่นเองนะครับซึ่งที่ดินในการประกอบเกษตรเกษตรกรรมเนี่ยนอกจากการทำนาก็อาจจะเป็นการทำไร่ทำสวนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์น้ำก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการทำนาถือว่าเป็นการใช้ที่ดินในการใช้ประโยชน์ในด้านเกษตรกรรมนะครับแล้วเสียภาษีอย่างไรนะครับ ในมาตรา สี่สิบ ของพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ย เขาบัญญัติเอาไว้นะครับว่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งเจ้าของเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดานะครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม สมมติคุณผู้ชมเนี่ยใช้ที่ดินในการทำนาอยู่ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือ ที่นาของคุณผู้ชมเนี่ยอยู่ในเขตอบต.เทศบาลใดก็ตาม จะมีแปลงเดียวหรือหลายแปลงก็ได้นะครับรวมกันเนี่ย นะครับเขาให้ได้รับการยกเว้นมูลค่าของฐานภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้าง ในเขตอบต.หรือเทศบาลเดียวกันรวมกันเนี่ย นะครับในการคำนวณภาษีไม่เกินห้าสิบล้านบาทหมายความว่าอย่างไรครับ ก็หมายความว่าที่นาของคุณผู้ชมเนี่ย ราคาประเมินซึ่งเป็นราคาประเมินที่เขากำหนดโดยภาครัฐนะครับ ราคาประเมินที่นาของเราเนี่ยรวมกันทุกแปลงเลยเนี่ยในเขตท้องถิ่นอบต.เทศบาลเดียวกันนะครับรวมกันมีมูลค่าไม่ถึงห้าสิบล้านบาทคุณผู้ชมไม่ต้องเสียภาษีแม้แต่บาทเดียวนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกินห้าสิบล้านบาทขึ้นไปตั้งแต่หนึ่งบาทแรกเนี่ยเขาก็จะคำนวณภาษีจะต้องเสียภาษีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมมีที่ดินซึ่งใช้ในการทำนา มูลค่ารวมกันนะครับราคาประเมินรวมกันไม่ถึงห้าสิบล้านบาทคุณผู้ชมไม่ต้องเสียภาษีนั่นเองนะครับ